ดิฉันลำล้านะคะ ลื่นพิทักษ์ เจ้าของร้านอาหาร Queen Rose ฮาลาลฟู้ดนะคะ เดิมนะคะ เป็นครอบครัวที่ขายเนื้อนะคะ และมีพี่น้องหลายคน ก็เลยแยกตัวออกมาทำร้านอาหารดู ทำเบเกอรี่ก่อนนะคะ ทำร้านกาแฟก่อน แล้วไปก็เติมเป็นพวกอาหารบางอย่างนิดๆหน่อยๆจนกระทั่งเป็นร้านอาหารเต็มตัวนะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกมาถึงทุกวันนี้ก็ 20 กว่าร่วม 30 ปีแล้วค่ะ เฉพาะร้านอาหารนะคะ ก็คือมั่นใจในรสชาติอาหารที่อร่อยและสะอาด ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ คือฮาลาลนะคะทำทุกขั้นตอนเราควบคุมตลอดนะคะ ทางร้านเราได้รับการรับรองฮาลาลอย่างถูกต้องนะคะ ให้ความสนใจกับลูกค้าค่ะ ทั้งรสชาติอาหารและบริการในเรื่องความสะอาดและทุกๆอย่างนะคะ
อาเดียวิเศษศักดิ์ค่ะ เป็นหลานของเจ้าของร้านควีนโรสนะคะ ก็เป็น signature ของร้านเลยก็จะมีเป็ดอบน้ำผึ้งอะค่ะ ทางร้านเราก็จะเอามาทำเป็นกับข้าวได้ในหลายๆเมนูนะคะ อาทิเช่น เป็ดผัดฉ่า จุดเด่นก็คือเป็ดนะขั้นตอนการทำเป็ดคือเราทำเองทุกอย่างเลยค่ะ จนมาผัดจนมาเครื่องแกงอะไรต่างๆอะค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงของเรานี้ก็คือได้รับรางวัลชนะเลิศจากศูนย์การค้าอยุธยาปาร์คอะค่ะ ก็มีซุปหางวัวที่เป็นต้นตำรับของเราเลยนะคะข้าวหมกไก่อยู่เคียงคู่กับร้านเรามาก็ 20 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นบะหมี่เป็ดนะคะบะหมี่เป็ดแห้งหรือบะหมี่เป็ดน้ำแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะอินนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ในตัวอำเภอเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับอำเภอบางปะอินเลยค่ะ ร้านเปิด 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ รับทำอาหารเบรกข้าวกล่องอะไรอย่างเงี้ยต่างๆค่ะ แล้วแต่ลูกค้าค่ะ 0850474361 ค่ะ
เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาเชิญแวะชิม อาหารของเราได้นะคะ ของเรามีอาหารหลากหลายค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะลีน่าขันธมาศค่ะ เป็นเจ้าของร้านระเบียงครูจามค่ะ ทางครอบครัวนะคะชอบกินร้านกาแฟค่ะแล้วก็มีพื้นที่นี้ว่างอยู่นะคะก็เลยลงทุนกันว่าจะปลูกร้านกาแฟขึ้นมาร้านแรกนะคะที่ขึ้นมาก็คือเป็นร้านนี้เลยค่ะแล้วก็สิ่งแรกที่ขายนะคะก็เป็นขนมหวานแล้วก็กาแฟค่ะ แล้วต่อมามันก็จะเป็นพวกสเต็กค่ะลูกค้าเรียกร้องมาก็พวกสเต็กอาหารตามสั่งอะค่ะ ที่มาที่ไปของชื่อร้านนะคะระเบียงครูจามนะคะระเบียงคือเป็นสถานที่ที่เหมือนเราพักอาศัยอยู่หน้าบ้านนะคะเราก็มานั่งคุยกันนั่งให้ความปรึกษากันอะไรเงี้ยค่ะครูจามนะคะคือเป็นคลองอะค่ะเป็นคลองครูจามค่ะแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์อะค่ะแม่น้ำเจ้าพระยาจะผ่านลงไปด้านหลังได้ค่ะแนวคิดในการจัดร้านนะคะร้านเราจะจัดให้เหมือนธรรมชาติอะค่ะแล้วก็เลือกที่จะเอาต้นกระบองเพชรมาตกแต่งร้านกระบองเพชรนะคะเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะและก็ตายยากค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะคือเหมือนลูกค้าได้มาทานแบบเหมือนบรรยากาศที่อยู่บ้านให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายเหมือนรับประทานอาหารอยู่ที่บ้านค่ะ เราต้องทำความสนิทกับลูกค้าแล้วเราก็ต้องให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็ร้านค้าค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะทางร้านเรานะคะได้รับการรับรองฮาลาลอย่างถูกต้องนะคะวัตถุดิบของเราสดสะอาดและมีคุณภาพคัดสรรมาเฉพาะที่มีฮาลาลนะคะ เมนูหลักๆเลยนะคะมีสเต็กเนื้อค่ะผักขมอบชีสระเบียงชีสแล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะสเต็กเนื้อนะคะเป็นสเต็กเนื้อที่นุ่มมีน้ำพริกไทยดำนะคะแล้วก็น้ำสลัดนะคะก็เป็นสูตรของทางร้านนะคะ ระเบียงชีสนะคะมันจะเป็นส่วนผสมของขนมปังแล้วก็มีทูน่าปูอัดและมีชีสนะคะ สำหรับเครื่องดื่มของร้านเรานะคะมีพวกกาแฟสดค่ะชานมโกโก้ค่ะแล้วก็นมสดคาราเมลนมสดเย็นค่ะ Facebook นะคะติดตามได้เลยนะคะที่ระเบียงครูจามค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ084ค่ะ599 0139ค่ะ แล้วระเบียงครูจามตั้งอยู่ที่ตำบลสามเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะการเดินทางนะคะเช็คอินมาที่โลตัสอยุธยาค่ะแล้วก็มาทางด้านหลังโลตัสนะคะแล้วข้ามสะพานมา2สะพานค่ะแล้วก็เลี้ยวอำเภอเสนาค่ะแล้วขี่ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอร้านเราค่ะแล้ว search ใน Google Map นะคะระเบียงครูจามเลยค่ะทางร้านเปิดเที่ยงปิด3 ทุ่มค่ะหยุดทุกวันพุธค่ะเชิญชวนคนที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะคะให้แวะมาชิมได้นะคะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันสุภวรรณขันธพัฒน์นะคะ ร้านสเต็กภูตาน ร้านสเต็กครูตาเนี่ยเปิดมาแล้วประมาณ 18 ปี จากเดิมเป็นร้านกาแฟเล็กๆ ตั้งอยู่ริมถนน แล้วก็ได้ย้ายลงมาริมแม่น้ำ เราก็คิดว่าเราจะเปิดเล่นๆผัวกินเมียเสิร์ฟเพื่อนมาก็จะบริการเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีมีเพื่อนของลูกศิษย์แล้วก็หลานๆอะไรเนี่ยก็พากันมาเป็นการบอกต่อต่อมาเราก็มาเปิดร้านสเต็กซึ่งพอเปิดร้านสเต็กเนี่ยคำตอบรับดีมากลูกค้าก็ค่อยๆบอกต่อกันก็จนกระทั่งเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบันนี้ ร้านเราเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งใครได้มาทานแล้วก็จะดื่มด่ำกับบรรยากาศสองฝั่งคลองจะหาได้ยากมากสำหรับร้านอาหารมุสลิมซึ่งอุปสรรคของทางร้านเนี่ยจะมีปัญหาก็คือตอนช่วงหน้าน้ำ น้ำจะท่วมเป็นอันดับแรกพอช่วงหน้าน้ำเนี่ยเราก็จะปิดไปประมาณ 2-3 เดือนก็เลยคิดกันว่าจะทำอย่างไรที่จะให้ร้านเราเนี่ยไม่หยุดชะงักลงก็เลยใช้พื้นที่ข้างบนซึ่งแต่เดิมเป็นหอพัก ก็ทุบหอพักแล้วก็ทำเป็นห้องแอร์เพื่อที่จะไว้บริการช่วงหน้าน้ำซึ่งทั้งห้องแอร์และก็ข้างล่างเนี่ยสามารถที่จะบริการลูกค้าได้ถ้าท่านอยากจะจัดเลี้ยงภายในครอบครัวหรือว่าภายในกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้ประมาณ 40-50 ท่าน ร้านเราได้รับรองมาตรฐานฮาลาลจากคณะกรรมการอิสลามนะคะเราก็จะมีการคัดสรรวัตถุดิบที่ฮาลาลที่สุดในการนำมาประกอบอาหารขั้นตอนกระบวนวิธีการทำต่างๆเนี่ยเราจะเน้นมากนะคะเพราะว่า ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาอยู่แล้ว เมนูอาหารที่แนะนำนะคะร้านเราขึ้นชื่อว่าเป็นร้านสเต็กเพราะฉะนั้นเมนูที่แนะนำก็คือต้องทานสเต็กมานี่ต้องทานสเต็กนะคะน้ำซอสเราเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นก็คือเราจะเป็นสูตรเฉพาะของเราซึ่งมีความเข้มข้นแล้วก็หอมเครื่องเทศส่วนน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสเนี่ยเราก็จะเป็นสูตรของเราเองเป็น signature ของร้านเลยน้ำสลัดเราเนี่ยก็จะไม่เหมือนที่อื่นเช่นเดียวกันแต่ว่าเราก็ยังมีอาหารอย่างอื่นไว้บริการด้วยนะเช่นอาหารจานเดียวนะเช่นข้าวแล้วก็ยำนะสปาเกตตี้และพวกอบชีสต่างๆแล้วก็จะมีพวกน้ำผลไม้กาแฟสด มีไอศครีมแล้วก็มีขนมหวานนะเช่นเค้ก ทุกท่านสามารถที่จะติดต่อร้านได้ก็คือทางเพจสเต็กครูตานะคะหรือเบอร์โทรศัพท์ 0896730755 ติดต่อครูตาโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากกรุงเทพมาทางสายเอเชียนะคะเข้ามาทางตัวเมืองผ่านถนนเส้นหน้าราชภัฏแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งประมาณ50 เมตรก็ด้านขวามือก็จะถึงสเต็กครูตาค่ะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่ามาเที่ยวอยุธยาครั้งใดก็อย่าลืมแวะที่ร้านสเต็กครูตานะคะทานสเต็กริมน้ำดื่มด่ำกับบรรยากาศอย่าพลาดทุกครั้งที่มาอยุธยาสเต็กครูตายินดีให้บริการทุกท่านด้วยความเต็มใจค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อนพศรเพียรลักษณ์นะคะ นาฟิซาค่ะ เป็นเจ้าของร้านเรือนเย็นตาโฟค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็เลย มีความฝันว่าจะเปิดร้านเย็นตาโฟขายค่ะ แนวคิดในการจัดร้านก็คือสิ่งของที่เรามีอยู่อะค่ะที่เราเห็นแล้วเราชอบแล้วเราก็ซื้อเก็บไว้ก่อนพอเวลาเรามาทำร้านจริงๆเราก็เอาสิ่งที่เรามีเนี่ยแหละค่ะมาทำให้มันเป็นภาพจริงขึ้นมานะคะอยากให้ลูกค้ามานั่งแล้วมีความรู้สึกว่านั่งทานแล้วก็สบายๆอะค่ะเหมือนมาทานที่บ้าน ร้านของเราใช้วัตถุดิบที่มีฮาลาลนะคะแล้วก็เราคัดสรรคุณภาพในการที่จะมาทำอาหารให้ลูกค้าทานน้ำซอสของเราเราไม่ใส่ซอสแดงที่มันเป็นอันตรายกับสุขภาพนะคะเราทำจากธรรมชาติล้วนๆค่ะลองมาทานกันดูนะคะว่ามันแตกต่างจากซอสเย็นตาโฟของทางร้านอื่นๆยังไงนะคะ เมนูที่จะแนะนำเลยนะคะก็คือเย็นตาโฟเส้นปลาค่ะเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเป็นส่วนมากเลยค่ะมาทานแล้วจะต้องติดใจค่ะเส้นมันจะเป็นเส้นที่ทำมาจากลูกชิ้นปลานะคะมันจะมีความเหนียวความนุ่มลงตัวมากๆค่ะน้ำซอสจะเป็นน้ำซอสที่มาจากธรรมชาติทำมาจากซอสมะเขือเทศเป็นหลักนะคะแล้วก็ปรุงให้มันออกรสชาติที่มันกลมกล่อมกำลังดีทานแล้วก็จะต้องติดใจค่ะ มีลวกจิ้มลูกชิ้นปลาค่ะที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะแล้วก็มีปลาเส้นทอด แล้วก็มีเย็นตาโฟต้มยำที่มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่ว่าก็ถูกปากลูกค้าเหมือนกันนะคะ นอกจากเส้นปลาเย็นตาโฟของทางร้านเราที่อร่อยแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำน้ำใบเตยค่ะซึ่งทานแล้วจะ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของใบเตยแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ เรือนเย็นตาโฟตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำอนุสาวรีย์พระนเรศวรค่ะ ช่องทางที่จะมาร้านเรือนเย็นตาโฟนะคะ สามารถ search Google Map และตามมาได้เลยนะคะ เวลาเปิดปิดคือเปิด 10 โมงเช้าและปิด 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ช่องทางการติดต่อคือทางเพจเรือนเย็นตาโฟมุสลิมร้านฟู้ดนะคะ แล้วก็ทางไลน์ก็จะเป็นนาฟิซา0873316965 ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0949428919 ค่ะ Delivery มี Line Man กับ Food Panda นะคะ สามารถลิงก์เข้าไปได้เลยค่ะ ไปสั่งได้เลยนะคะ ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยากให้มาลองชิมเย็นตาโฟของเรานะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับเย็นตาโฟที่ทุกท่านเคยทานที่อื่นมา เพราะว่าน้ำซอสของเราอาจจะรสชาติไม่เหมือนกับน้ำซอสที่ทุกคนเคยทานมา อยากให้มาลองชิมกันเยอะๆอะค่ะ